นะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้นำกำลังตำรวจเข้าจับกุมพระอลงกตอดีตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุทำไมเป็นอดีตเจ้าวาดท่านลาออกแล้วนะท่านลาออกก่อนหน้านั้นนะครับนะท่านก็เลยเป็นอดีตนะเป็นอดีตเจ้าวาด นะคดีเนี่ยเป็นคดีทุจริตแล้วก็ยักยอกเงินบริจาค นะวัดพระบาทน้ำพุ โดยจับกุมที่มูลนิธิใจฟ้าแล้วก็นำตัวไปดำเนินการสอบสวนที่ท่าตูมแล้วก็ตำรวจได้นำตัวมาสอบปากคำที่กองปราบ นะขณะที่ นะสื่อออนไลน์ของตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความ หมายจับออกแล้วควบคุมตัวหลวงพ่ออลงกตหมอบีกำลังนำตัวเข้าตำรวจสอบสวนกลาง นะเนี่ยฮะ นะก็ตำรวจสอบสวนกลางปิดล้อมตรวจค้นทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดจุดในพื้นที่กรุงเทพลพบุรีโดยควบคุมหลวงพ่ออลงกต นะอดีตเจ้าวาดแล้วก็นายเสกสรรทรัพย์สืบสกุลหรือหมอบีนะครับตามหมายจับความผิดมาตราหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็บวก ฟอกเงินฮะ นะนี่คือนี่คือเอ่อข้อนะข้อกล่าวหาฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าผู้ที่โดนกล่าวหายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะ นะจนกว่าคดีจะถึงที่สุดตอนนี้ท่านก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับนะแต่ก็ต้องเข้าสู่ระบบของการ นะ การดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ นะคือคือตรงเนี้ยเดี๋ยวเราอธิบายตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามีหลายคนบอกว่า ทำไมตำรวจ ยืดเยื้อ นะหลายนะใช้เวลานานพอสมควรที่จะจับกุม ทำไมไม่จับกุมเลยมีหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่จับกุมเลยคือคดีความเนี่ยนะครับมันจับกุมเลยไม่ได้ เพราะว่าตำรวจเนี่ยโดยหลักเนี่ยตำรวจต้องขอหมายจับจากศาลก่อน ถึงจะจับกุมได้ยกเว้นกรณีที่กฎหมายอนุญาตให้จับได้โดยไม่ต้องมีหมายจับ ซึ่งเรียกว่าจับได้โดยไม่ต้องมีหมาย นะทำไมต้องมีหมายจับล่ะ หมายจับเนี่ยเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชน ป้องกันการใช้อำนาจเกินขอบเขตของตำรวจ ให้ศาลเป็นผู้กลั่นกรองว่ามีเหตุอันควรว่าบุคคลนั้นกระทำผิดจริงหรือไม่ สมัยก่อนนะถ้าย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้ไม่มีตำรวจสามารถจะจับกุมได้อะไรได้เลยนะครับแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยมันมีตรงนี้เข้ามาก็คือว่าตำรวจเนี่ยก่อนจะจับต้องไปขอหมายจากศาลก่อนถ้าศาลยังไม่ออกหมายมาจับไม่ได้นะครับ นะก็ตามกฎหมายนะกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาปวิอาญามาตราหกสิบหก นะถ้าผู้กล่าวหาหรือจำเลยไม่ได้จับกุมในทันทีขณะกระทำความผิดต้องมีการนะหมายศาลจากศาลก่อนถึงจะจับได้นะครับ คือต้องไปขอก่อนนะถึงจะจับได้กรณีที่จับได้เลยเนี่ยโดยไม่ต้องออกหมายจับ กฎหมายอนุญาตให้จับได้ทันทีโดยไม่ต้องมีหมายจับหากเข้าลักษณะดังต่อไปนี้ นะจะเข้าตามมาตราเจ็ดสิบแปดปวิอาญา หนึ่งคือจับได้ขณะกระทำความผิด นะขณะกระทำความผิดก็คือซึ่งหน้า ท่านเห็นเนี่ยเขาเขาวิ่งราวนะท่านสามารถจะวิ่งไล่จับเขาได้เลยไอ้นี่ซึ่งหน้านะเช่นพบเห็นผู้ร้ายกำลังก่อเหตุลักทรัพย์ทำร้ายร่างกายฆาตกรรมเห็นชัดๆจับได้ทันที สองก็คือจับได้ทันทีหลังกระทำความผิด เช่นผู้ต้องสงสัยกำลังหลบหนีจากที่เกิดเหตุไอ้นี่จับได้ สามมีหมายจับแล้ว คือมีออกหมายจับมาแล้วแต่เพิ่งรู้ว่าอยู่ที่ไหนอันนี้จับได้ตามหมายจับ นะไม่ต้องไปเอาหมายอีกครั้งสามารถจับกุมได้เลย สี่เนี่ยเป็นความผิดที่มีโทษจำคุกเกินสามปีและมีพฤติกรรมหลบหนี แม้จะไม่เห็นขณะทำผิดแต่ถ้าตำรวจมีหลักฐานแน่นหนาและพบว่าผู้ต้องสงสัยกำลังจะหลบหนีก็สามารถจับได้ นี่อันนี้คือ นะคือนะการออกหมายหรือไม่ออกหมายจับสามารถจะจับได้เลยเนี่ย นะ ข้อสำคัญตรงนี้เขาบอกว่า ต้องขอหมายจับ นะ นะต้องขอหมายจับรู้ตัวกระทำผิดภายหลัง ต้องขอหมายจับจากศาลจับได้ในขณะทำผิดนะนั่นคือไม่ต้องขอหมายจับหลังจากทำผิดทันทีไม่นานอันนี้ไม่ต้องขอหมายนะมีพฤติกรรมหลบหนีมีหมายอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องขอหมายใหม่ แสดงว่าการจับเนี่ย ต้องมีหมายจับอะ ฉะนั้นจะทำใจท่านไม่ได้หลายคนเนี่ยโอ้โหร้อนใจทำไมเรื่องราวมันเกิดขึ้นมานะพักใหญ่ๆแล้วตำรวจทำไมไม่ยอมจับสักทีไม่ยอมจับสักทีต้องไปขอหมายอันนี้ศาลออกหมายให้แล้วนะครับแล้วก็จับได้ นะจับได้ทีนี้เนี่ย เราต้องมาดูนะครับว่า เรื่องของ เรื่องของข้อกล่าวหา นะตามหมายจับเนี่ย มาดูว่ามาตราหนึ่งสี่เจ็ดกับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย มันว่าไว้ยังไงนะครับ นะหนึ่งสี่เจ็ดกับหนึ่งห้าเจ็ดตามหมายจับมาตราหนึ่งสี่เจ็ดกับหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็ฟอกเงิน ตำรวจเนี่ยก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเขาว่าต้องรวบรวมหลักฐานให้ได้ก่อนนะครับว่า มันเข้าหรือเปล่า มันเข้าข้อกฎหมายหรือเปล่าถ้าไม่เข้าก็ก็ไม่ได้นะครับนะศาลก็จะจะพิจารณาว่ามันเข้าข้อหาหรือไม่แล้วก็ไปต่อสู้กันชั้นศาล มาตราหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ย จริงๆนะมันมาหลังจากมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยนะครับ นะหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยเรามาดูหนึ่งห้าเจ็ดก่อน นะมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ อันนี้โดนกันเยอะ นะข้าราชการต่างๆเนี่ยโดนข้อหาเนี้ยกันเยอะมาตราเนี้ยมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือปฏิบัติหรือละเว้นโดยปฏิบัติต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทหรือ สองแสน หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้ามาดูหลักนะฮะดูหลักเนี่ยป้องกันการใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิด โดยมีเจตนาไม่สุจริต มีทั้งการกระทำแล้วก็ละเว้นการ นะที่ทำให้ผู้อื่นเสียหายหรือเป็นการทุจริต โทษนี่นะครับโทษจำคุกหนึ่งปีถึงสิบปีนะครับปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึงสองนะ สองแสน หรือทั้งจำทั้งปรับ นะ ส่วนพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองและที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะครับตรงนี้แรง ไอ้นี่ถือว่าเป็นยาแรงเพราะว่าอันนี้เนี่ยถ้าเข้าสู่การฟอกเงินเนี่ยหมดตัว นะ หลักการก็คือมุ่งป้องกันไม่ให้มีการซุกซ่อนแปลงสภาพหรือยักย้ายทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำผิดการฟอกเงินคือทำให้เงินหรือทรัพย์สินที่ได้จากอาชญากรรม ดูเหมือนถูกกฎหมายนะคือเอาสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยมาให้ถูกกฎหมายเขาเรียกว่าฟอกเงิน นะตามความผิดฟอกเงินเนี่ยมาตรา มาตราห้าผู้ใดกระทำการใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับความผิดฐานมูล เพื่อปกปิดแปลงสภาพหรือซุกซ่อนที่มาต้องถือว่ากระทำความผิดฐานฟอกเงิน นะ นี่ โทษมาดูนะฮะโทษเนี่ยไม่น้อยนะฟอกเงินเนี่ย นะ มาตราหกสิบจำคุกไม่เกินสิบปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนี่ครับ นะอันนี้คือฟอกเงินนะครับ มาดูที่เราไม่ได้นะเว้นกันยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด อ๋อหนึ่งสี่เจ็ด นะเจ้าหน้าที่ทุจริตในทรัพย์สินของรัฐ นะ หนึ่งสี่เจ็ดนะครับนะเมื่อกี้ผมพูดหนึ่งห้าเจ็ดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบพอมาหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุจริตในทรัพย์สินของรัฐผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดการหรือดูแลทรัพย์ใดและได้เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตัวเองหรือผู้อื่นโดยทุจริตต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาทหลักการมุ่งป้องกันการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐต่อทรัพย์สินของแผ่นดินผู้กระทำต้องมีตำแหน่งหน้าที่จัดการหรือดูแลทรัพย์และมีเจตนาเบียดบังทรัพย์ไปโดยทุจริตโทษจำคุกห้าปีถึงยี่สิบปีหรือคุกตลอดชีวิตนี่ครับนะอันนี้หนึ่งสี่เจ็ดนะหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ